โอ้แม่เจ้าเด้งสองดอก เด้งสองดอก
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้แม่เจ้าลูกหมูสามตัว
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็อยู่ผมนนเน่นะครับ วันนี้กับฮีโร่ Gravekeeper นะผม ก็เป็นอีกตัวที่ผม แทบจะไม่เล่นเลย แล้วก็ไม่ได้ทำด้วยนะจะพูดว่าไม่ค่อยก็ไม่ได้
มาหาย
เพราะว่าไม่ทำ
ไม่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 อีกเล่นนี่เลย
<laughs> ไม่ทำเลย คือมีคนขอมาแล้วแหละผมก็เลยมาจัดให้นะ Gravekeeper สายกิมมอนะผมจอเวทกิมมอ แต่ก็ต้องมีบิงก่อนนะ เป็นนี้ผมกดคนเดียวด้วยนะ แต่ว่าโล่งใจที่เบเฮอยู่ทีมเรานะ เพราะเกมมันจะแพ้เบเฮนะ ulti อย่างเงี้ยเรา ulti เบเฮบิงก็บึ้มนี่ตายหายกทีมเลย ทีมเราเนี่ยตายหมดเลย
มาเกมเรื่อง
ตัวเรามันต้องใช้บิงนะมันอารมณ์เหมือนเป๊ปอะ เพราะมันเข้าไป skill ง่ายๆไม่ได้นะ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง
เอาผัดหนีมาฟาร์มแล้วเพื่อน
เดี๋ยวผมออกอะไรดีวะ supply วะ
แก๊ง
skill ก็เยอะ supply แล้วกัน
ศัตรูหายไป
เพื่อนกูแตก
ทำเป็น PK ก่อนมัน โกดมาร์ PK อะไรอย่างงี้นะ
5 วิอะตัดได้
บนน่าจะไหว
ศัตรูหายไป
ulti เรานี่มันจะวิ่งไปตีมั่วหมดเลยนะมัน แบบมันจะวิ่งไปมั่วเลย คิดแบบอ่ะกูนึกว่าบนจะไหวนะ ฟินมานี่
แต่แม็กดาว
<laughs> ไม่ได้วะ
หมดแดก
มันต้องวิ่งกลับมาได้ปะนั่นแหละ แล้วแบบจะวิ่งกลับมายิงเนี่ยผมเห็นคนเล่นฟินแบบพอไล่ไม่ทันแล้วจะหันมากวนตีน นี่ skill หนึ่งผมยังมีชาร์จเดียวอยู่มันจะ stun แค่ทีเดียวนะ อยู่สองก็ระเบิดศพนะผม นี่ก็ศพเยอะมันก็จะแรงนะ บวกไอ้นี่เข้าไปบวก damage ไป ดูดิ ฟินอย่างเจ็บ โผล่ไปฟินพูไป เฮ้ยบนมันเล่นกันเหรอวะนะ เฮ้ยบนสามอ่ะ ผมไม่ต้องไป
แตก สามบอ
ผมเล่นกับฟินนี่แหละ
มาเรียนบนอะไรกันเนี่ย
ตายซะ
เหี้ยฟาโรปาสกิล
ถ้าผมอาจจะเอาป้อมกลางให้แตกไปเลย ยี่คิดว่าฟาโลปามากลาง ฟินตายนะเพื่อน
ศัตรูหายไป
เอนจิเนียร์มาบ้าง มาเลย ปลาอะไรวะพั่ว เอาวะปลาระเบิดใส่ด้วยวะ
ด้วย
ไปละ บาทสักอัน
ตู้ม
มันจะยิงฟรีไปไหนไอ้เหี้ยนี่
ได้ปะบนต่อได้ปะผมกำลังมา มันถอยวะ ไม่ได้ผมกลับไปดันกลางต่อดีกว่า <laughs> เราไปป้อมกลางดีกว่านะ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่ โอ้แม่เจ้า ตบเกรียนแตก
PK เลยชิ้นต่อไป
สามตัวเลยเหรอ
Regeneration.
ผมอาจจะเป็น PK กิมมอร์เลยได้ไหม แรงเหมือนกัน คือเราจะนำเสนอกิมมอร์ไงไอ้ระเบิดศพเนี่ย จะเล่นจริงๆเล่นกระจอเวทกิมมอร์แต่ผมอยากทำไอ้นี่ก่อนกิมมอร์ก่อน อาจจะเป็นบิงกิมมอร์เลย ตัวเรา skill แรงมากเพื่อนแต่ว่าก็แลกมากับตัวที่บางเฉียบนะ บนกำลังมา ผมกำลังมานะแต่ไม่มี ulti อะ
จะมีวาร์ปอะเอาต่อเลยนะ
ไอ้กากเอ้ย
มันมีระเบิดปะวะ วิ่งวิ่งอยู่ระเบิดตายเหี้ย
ไม่มีไม่ได้ว่างไว้
โหดปะล่ะตบเกรียนปะเด้งสองดอก
ออกทำอะไรก็ได้
ไปละตัดรูน โหรูนล่าง
แรงอย่างไรเหี้ย
อ้าวเหี้ย <laughs> คลิกไม่โดน
ศัตรูหายไป
เนี่ยเพื่อนดูสังเกตอันตีมันคูลดาวไวมาก แป๊บเดียวจะคูลดาวเสร็จแล้วเนี่ยแค่40-50 วิเอง เป็นตัวแบบไล่ฆ่าที่แท้จริง แล้วแบบ late game มันก็มีประโยชน์นะออกใบอะไรเงี้ยฮาคอนเงี้ยโซโล่ได้ carry เงี้ยมี BKB ก็เอาไม่อยู่โดนฮาคอนเอ้ยโดนใบ โอ้โหไม่ตาย วิ่งไปลูกพ่ออ่ะไม่ได้วะผมเอาป้อมก็ได้วะ
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
โอเคเราไปเล่นข้างบนดีกว่าเราจะได้บิงด้วย บวกดิบวกดิผมมาโอ้โหสวยเบ้
ว้ายเอาดิเอ้ยรอ เออ กูวับลงกูตาย
มันหนาให้พออันตีว่ะ
ศัตรูหายไป
ไปไหนแล้วอ่ะ เออผมได้ห้องกลางแล้วนี่ว่ะ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
เหี้ยกูตายห่าไป3ตัวเลยแม่ง
นี่กูยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะ โอเคกลับบ้านมากเพื่อนเรา
วาร์ปไปเลย
กิมมอเลยแล้วกันเพื่อนเรานำเสนอกิมมอผมจัดกิมมอต่อเลย อาจจะเป็นกิมมอเจ้าเวนาคอนก็ได้แต่อยากให้ตัวมันถึกๆหน่อยวะแม่ง ไอสองชิ้นที่พูดมานี่ แทบจะไม่บวกเลือดเลยนะ เอาดิลิง
อีลังเคนอู้สาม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 มายังไม่มึงออกไปดิมึงออกไปดิมึงออกไป
นึกว่าลิงจะเอา ผมไปบนแล้วนะเล่นบนเล่นบนบนเล่นดิ ต่อคลีในป่า
เมืองย้อย
Laughable.
กี้กาจะเอาเอนจิเนียร์ เห็นว่าคลีมันดิ้น นี่ฟาโลเข้ากูก็ตายแล้วนะ
ทำปากขี้นำ
จะรูมแป๊บนะ
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนตีอยู่
เนี่ยผมก็วิ่งไปเรื่อยๆแล้วแวะกลับมาฟาร์มไปด้วยแล้วก็วิ่ง ฟาร์มวิ่งฟาร์มวิ่ง มันน่ามีกระถาฟ้านะเกมเนี่ย อนาคตอาจจะมีก็ได้เพื่อน <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่แบบว่าแต่แม่งก็แรงแล้วนะ บนนี่ก็จะเล่นอย่างเดียว10 วินะผมไปได้ ไปฆ่าฟินกันไม่อยากใช้อันตีว่าฆ่าได้อยู่มั้ง มีดับเบิล
กดตีไก่ตีเต่าแม่งเลย
Double damage.
กาทุกคนยกเว้นกู
เรียกตัวอะไรวะ
Silent but deadly.
อ้าว
แม่แห่งโลกใหม่ ลูกหมูสามตัว
ลูกหมู3ตัว
เงียบปินแม่งไม่ยอมช่วยเพื่อนเลย
ตายพินอยู่ล่างผมไปฆ่ามันมา ผมว่าเกมนี้ ไม่รู้ว่ะ <laughs> แต่แม่งบวกแต่ข้างบนอย่างเดียวเลยอะ วิ่งไประเบิดศพใส่หน้าที นี่แน่
Illusion.
ฮันเน่เฮ้ยมีปลาหอกมาทางนี้ด้วย
มันเดี๋ยวว่าเป็ดเฮ้ยมา ฆ่ามันมันก็มากันบ้านแม่งปล่อยไม่ไปออบน
เอาว่าบนผมกำลังมาเฮ้ยช่วยเพื่อนหน่อยลิงกูจะโดนแล้วนะ เล่นได้นะมาดิมาดิ
30 วิอ่ะพวกกูมีวาร์ป
เฮ้ยไม่ได้ระเบิดศพอ่ะ เออได้อยู่
ทีมแตกก็พอแล้ว
เฮ้ยโดนกูไม่รอดแล้ววะ
แต่
หาเปิดเลยหาจับสักตัว เรียบร้อยเพื่อนโดนหอก
อะไร ได้หมดไหนเหี้ยกูจอมตาย
เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ไงละมึง
Too easy.
แอดติด9ตัวแล้วเหี้ยเหี้ยป้อมแตกไม่นี่นาย
งั้นเราป้อมบนเอาบนคืนเอาบนคืน เฮ้ย
ระเบิดนะมึง
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no.
กูเอาไปหาระเบิด
เรียบร้อย <laughs> เขาเน้นออแล้วมันทีมเขา ผมมารอข้างล่าง สักตัว
ยิงหาในสูฆ่ามันงั้นมันรอด ร้อยโดดโง่
กำลังไปนะเพื่อน เล่นเล่นก็ได้ลิงหาเล่นดิ
ต่อเลยต่อเฮียลิงไปลิง
ไม่เห็นน่ะ
ไปโว้ย เยอะเล่นลิงสร้าง
สิ่งก่อสร้างของพวกเองดูดีอยู่ อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
เพื่อนโดน
บ้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
คลิปล่างเข้าอ่ะ ถึกไปปะเฮ้ยเอนจิเนียร์
สิ่งก่อสร้างของพวกเองโดนดีอยู่
ลิง
เกียระเบิดลูกเดียว ยังแรงเลยแล้วกูบางวะ <laughs> วอคลี่วินวอล์กมาปะนะ ได้เปล่าเออสวย
Too easy.
เด็กเฮียนี่
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู
ผมมีอันติแล้วเดี๋ยวไงเดี๋ยวรอช่วยได้ เอาเป็ดฟาร์มไปหา BKB ไป BKB แยกล่างอะไรเงี้ย ก็น่าจะมาไฟท์ได้แล้ว บัตทันเดอร์คาว ไอ้ skill ศพเรานี่ถ้าไม่มีศพนี่ก็เบา
สองกอง
เพราะว่าเขาทำ BKB แน่เลย
ฟาร์มไหวก็มาฟาร์ม
ผมอาจจะทำใบก็ได้นะถ้าได้กิมมอแล้ว
เราเป็ดมาฟาร์มไม่ถูกเฮีย
เอาไว้แบบไปตัดไอตัว BKB นี่แหละ
กูเอาคาถาฟ้า
พอมีใบแล้วแบบมันทำให้โดน skill แรงด้วย กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้30ป่ะวะ15% กลางน่าจะเยอะ ลิงโดน5วิเว้ยมาซ้อนดิ
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
Regeneration.
วอลคารีวอลระวังระวัง เอนจิเนียร์โดนน่าจะโดนคีย์ผมตัดเมื่อกี้ มันเลยบิงมาไม่ได้นะ ไม่ทัน ฟาโลเข้าเฟลแล้ว
เกียวเกียว เกียวดิเฮ้ย แม่งระเบิดอยู่ในป่า
ระวังระวังโดนหวาดนะป้าเป็ด
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
รถชนตายห่า
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย เปอร์เซ็นต์บล็อกว่ะ
ได้ไหมเอาต่อไหมต่อดิ
Invisibility.
โอ้แม่เจ้า
ตันได้ไหม เฮียโดนซูมป่ะ ตีมันไปเฮ้ ทีเดียวอดแดก
ตีไม่ได้
บัตรได้ไหมได้ไหมเพื่อน ไอ้นี่ก็ได้เอาเลือดก่อน
มันตีตัวเออ <laughs> วิ่งเข้าไป
ไม่มีใครมาเลยเหรอวะ กูก็กลัวเดินเหยียบระเบิด มาหน่อยดี ผมไม่รอละ อยู่คีป เห็นป่ะเห็นป่ะ
สองมาป้อมบนเลยบัตรปะ
มีหวานนะป้าเป็ด
บัตรเอาป้อมบนดับเบิล เหี้ยเกินไป
มีหวานมีหวานมีหวาน
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
ลิงดันกลาง
วอคคารี่แยกล่าง
เอาป้อมกลางได้ต่อ
ว่าผมกำลังมา โอ้ยบัตรดับเบิล เราเช็คตรงนี้ดีกว่าเพื่อน อันติเนี่ยเล่นกับกิมมอบอกเลยเป็นไอเทมที่ผมแนะนำมากเลยนะถ้าเล่น Gravekeeper เนี่ย มันช่วยลด cooldown ด้วยนะแรงไม่พอลด cooldown อีก คือแบบควรออกอะเอาวะล่ะบึ้ม2ตัว เนี่ย
โอ้แม่เจ้า ป๊อกเด้งสองดอก
เพื่อนเขาหลัง
ใครจะเตะให้มันวะ
ได้อยู่แต่ ป้อมมันนะป้อม
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
เบรกคอม มีคอมที่กู
ผมมีอันเตะนะรอเล่นได้
แต่คลิปด้วยมึง
ผมทำใบต่อมัน ดังเคียนทำจอเกาะให้แรกคิดว่าทำ BKB นั่นแหละแต่เราเล่นเซตเนี้ยเล่นได้เล่นตามผมได้เลย คือใบนี่คือมันเล่นได้ยันเลทเกมอยู่แล้วอ่ะ ไม่มีใครมาเลยว่ะเฮ้ย
ลิงแม่งขโมยคลิปไว้
เรานี่มีแต่ตัวแบบตัวไล่ฆ่า
ตายเองตายเอง
<laughs> เอาเป็ดลิงเงี้ยเบเฮ
ขอเวลด้วย
บาด ผมอย่างเงี้ยตัวไล่ฆ่านั่นเลย
ไอ้เหี้ย
เอ๊ะไม่น่าช่วยมันเลยเฮีย
เกือบตายอ่ะเว้ย
ไม่น่าช่วยมัน
คนไทยเหี้ยดูคนไทยเหอะจิตใจ
ปล่อยแม่งตายไปเลย
อะไรวะโดนคีปป่าจะฆ่า
เออ ไอ
แม่งรู้มากจังวะ
มันหายไปไหนหมดวะ
อี้ฟาโลปาเข้ามา
เนี่ยตรงนี้มีวาด
นั่นไงเพื่อนโดน
ต้องเล่นข้างหลัง
2 วิกูมีอันติ
โอ้โหเฮ้ย
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ก็ได้อยู่
ผมใช้อันตีไปแล้วนะ โดนหนีก่อน
อีติกูดาว3 วิ
แต่ระเบิดโสดที่มันสูงสุด เท่าไหร่วะผมพูดไปยังวะ <laughs> 500 600นี่แหละประมาณนี้ เมื่อก่อนมันแรงกว่านี้นะ นี่มันก็ปรับลงแต่ผมมันก็ยังแรงอยู่ดีแหละ มันไปล้วงแครี่ได้นะสมมติปั๊บเป็ดอะไรเงี้ยมันสบายเลยสบายสบายเลย
Three kills already?
โอ้ย มันลงกูหมดแล้ว
วิ่งก่อนวิ่งก่อน
บัต
ลิงเข้าหลัง
เออลิงทำดีลิง
เอาไงเอาไงเอาไง ตรงเนี้ยมีหวาดนะ
ระวัง
เนี่ยลิงกูโดนละมาแน่
กระโดดออกไป
มันเห็นผมเห็นผม
กูว่าทำไมตากผ้าไม่แห้งเฮียมังกี้ดูดแสงเนี่ย
ไอ้กากเอ้ยเรียนแตกอย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
เอาวะลิงกูโชว์โดนหินไป ตามทันปะนะอ๋อไม่ได้ตามใช่ไหม โอเคผมจะได้บายแล้วเพื่อน กูจะเดินเหยียบระเบิดไปเนี่ย <laughs> เสียวอะเสียวเสียวมีระเบิด แต่มันโซนล่างอ่ะนะจะวางข้างล่างก็ได้มั้ง บวกอย่างเดียวแล้ว เกี่ยวหัวให้ผมถ้าจะเอานะ วาคารี่วาคารี่
โหด
สวย
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ขึ้นได้นะขึ้นได้นะ เฮ้ยเฮียเข้าผมปะกูว่าขึ้นไม่ได้แล้วเงี้ย
ผมหลัง
ตีคองก็ได้ปะตีคองรอผมไปเอาเป็นไป
ว้า
กำลังไปนะ
นี่ขนาดไปสามแล้วเหรอกันวะ
เล่นเล่นเล่นให้สุดดิผมกำลังมา เดี๋ยวเอาหลังฮะ
ตบเกรียนแตก ป๊อกเด้งสอง
ฟินเห็นฟินปะฟินข้างหลัง
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
โอ้แม่เจ้าลูกหมูสามตัว อย่าดิ้นครับอย่าดิ้นห้าล้างโคตร แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว
ขึ้นได้ขึ้นได้ โอเคเราได้ใบแล้วเพื่อน
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว กระท่อมสวรรค์แตกแล้วกระท่อมสวรรค์แตกแล้ว
จะรอเล่นเปล่า หรือจะถอย เพื่อนถอยแล้วถอยก็ถอย แต่เลือดผมน้อยว่ะ กูหลอนระเบิดอย่างเดียวตอนเนี้ย <laughs> รูนอะไรบนขอแล้วปะ เฮ้ยกลางโดนช่วยกลางก่อน ผมไม่รอดว่ะได้แค่นั้นว่ะเพื่อน
โถ่เอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับ
ผมน่าจะทำนูต่อนะมันเพราะว่าผมเห็นฟาโรห์เขาจะออกออกมาแล้วเฮียบาย กำลังมาเพื่อนข้างบน เล่นเลยว่าเล่นให้สุด เดี๋ยวล้วงหลังให้
แก๊งนรกตีป้อมทัพสวรรค์แตกแล้ว อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
นูสตอนโอเคได้แล้วแต่น่าจะ GG แล้วอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสะท้อนเฮียแรง เอนจิเนียร์ป่ะ
คาโลไม่เอาเรื่อง
Silent killer. Your shadow stalks you.
ตีก็สะท้อนตาย
มาดิ
แม่เจ้าเต้นสองดอก
กูฮาบาคารี่
กระท่อมสวรรค์
วอลลี่มันหิวแสง
เฮ้ยเอาแหลกบนไป GG แล้ว โอเคเพื่อนนะ Gravekeeper เกมนี้ประมาณนี้นะผมก็เป็นใบกิมมอนะ
กระท่อมสวรรค์แตก
ก็ไปแล้วผมผิดพลาดไงก็ขออภัยด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
สีฟ้าเก่งจังไรจริง
บ๊ายบายครับ